เฟอร์นิเจอร์อะไรที่มีแล้วชีวิตดีแน่นอน แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ วันนี้มะนาวจะพาไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือเสาต้นนี้หรือว่าเรียกง่ายๆ คือราวแขวนหมวกนั่นเอง ปกติที่บ้านเรามันจะมีคนคอยแบบชอบทิ้งชอบวางไง เราเอาทุกอย่างของความรกมาแขวนรวมในเสาต้นเดียวทำให้เราเนี่ยหาของได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญมันยกย้ายไปซ้ายไปขวาไปตรงไหนของบ้านก็ได้ แล้วประหยัดพื้นที่ด้วย ตัวนี้บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วปกตินะเวลาเราแต่งห้องนั่งเล่นนะมันจะต้องมีการทำวอลเปเปอร์ทำผนังติดชั้นติด shelf หาตู้มาวางตกแต่งให้วุ่นวาย มันเสียเวลาค่ะทุกคน บอกเลยถ้ามีโชว์ทีวีแบบนี้ชีวิตดีแน่นอน เพราะว่าถ้าเราอยากได้โชว์ทีวีที่มันมีตู้วางของมีไฟดาวไลท์ให้ อันเนี้ยมันก็มีให้ อยากได้ผนังสวยๆ แบบไม่ต้องเจาะผนังบ้านเราแล้วติดทีวีก็ทำได้เลย ที่เก็บของข้างล่างก็มีให้อีก ไม่พอนะ มีปลั๊กไฟให้ด้วยพร้อมใช้งานแบบนี้โชว์ทีวีจริงๆเนี่ยเรามีหลากหลายไซส์มากตั้งแต่ไซส์เมตรหกสิบไปยันถึงสามเมตรกว่าๆเลย ใครอยากให้ครบจบในตัวเดียวเรามีราคาเริ่มต้นให้อยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับงานโชว์ทีวี ส่วนชิ้นที่สามอันนี้บอกเลยว่าปังปุริเย่แน่นอนตามมาด้านนี้จ้า เคยมีปัญหาครัวรกกันไหมคะ จะวางแบบไมโครเวฟเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยใช้พื้นที่ที่เมตรยี่สิบ สองเมตร เมตรแปดสิบวุ่นวายไปหมด แต่ถ้าเรามีพื้นที่แค่เมตรเดียวล่ะ เราจะทำยังไงดี นี่เลยตู้รุ่นนี้ พอตู้รุ่นนี้นะ กว้างแค่เมตรเดียวไม่พอ นี่ตรงนี้ใส่ไมโครเวฟได้ อยากได้ที่เก็บจานรุ่นนี้เก็บได้เลยค่ะ สามสิบ ใบจุกๆ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้สามารถเปิดเก็บพวกเครื่องปรุงของแห้งได้ อยากได้โต๊ะไว้เตรียมอาหารตอนเวฟของสักหน่อย สไลด์ออกมาปุ๊บครบจบในตัวเดียวคือจากเมตรยี่สิบที่ต้องใช้เมตรแปดสิบที่ต้องใช้เหลือแค่เมตรหนึ่งโคตรคุ้มโคตรประหยัดพื้นที่ ราคาเริ่มต้นสำหรับงานพวกนี้นะมีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เป็นต้นไป ส่วนน้องคนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะตัวสุดท้ายนี้นะคะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสี่ ปกติถ้าเราแบบอยู่บนห้องนอนใช่ไหมเราก็อยากได้ที่วางของข้างเตียง อยากได้ปลั๊กมาแบบชาร์จแบตโทรศัพท์ อยากได้ลำโพงเปิดเพลงดังๆ หรืออยากได้โคมไฟไว้ตั้งอ่านหนังสือ อันนี้ไม่ต้องซื้อถึงสี่อย่างแล้วซื้อตัวเดียวชิ้นเดียวคือจบในน้องคนนี้เลยอ่ะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่าอย่างแรก เปิดเก็บของได้ อ่ะ มีให้สองลิ้นชัก ข้างบนตรงนี้มีไฟให้ด้วย สามารถเปิดปิดได้เหมือนโคมไฟเลย ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จยังไง แค่วางตรงนี้ปุ๊บ connect ปุ๊บ ชาร์จได้เลยแบบนี้ ส่วนนี้ค่ะ ด้านข้างรุ่นนี้มีลำโพงให้ด้วย ซื้อหนึ่งได้ถึงสี่ในราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีสองสีให้เลือกด้วย อันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวละกันนะคะสำหรับใครรู้สึกว่าเฮ้ยของพวกนี้มันคุ้มมาก อยากให้หามาให้อีก อยากรู้ว่าอะไรที่มีแล้วชีวิตดีเนี่ย สามารถมาดูได้เลยร้านคลองเก้าเฟอร์นิเจอร์มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์ IG คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Channel คลองเก้าเฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยวันนี้มะนาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ